วันนี้พามาพบกับสินเชื่ออีกหนึ่งตัวนะครับของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งแบรนด์นี้คือ Quick Leasing นะครับผมฟังเผินๆไม่ใช่ B Quick ที่ซ่อมรถนะครับ และก็ฟังเผินๆ Quick Leasing ตัวนี้ ไม่ใช่สินเชื่อรถอย่างเดียวนะครับ มีสินเชื่อมากมายหลายแบบเลยครับ เดี๋ยวลองมาดูกันที่คลิปนี้กันนะครับ เริ่มต้นนะครับที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยพอเราเข้า Quick Leasing แล้วหน้าแรกเขานะครับ อย่างแรกเลยมาถึงแบนเนอร์ตัวนี้เลยครับ จะเป็นเรื่องของจ่ายดีมีทองนะครับ จ่ายตรงงวดลุ้นรับทองเป็นโปรโมชั่นเขาหมดเขต 31 พฤษภาคม 66 นี้นะครับ ส่วนถัดมาฮะโอ้โห ก็จะมีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าด้วยใครที่เป็นลูกค้าเก่าก็สามารถ รับความช่วยเหลือได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นแบนเนอร์โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับ บริษัท Quick Leasing ไม่มีนโยบายให้ชำระค่าบริการหรือโอนเงินก่อนทำสัญญา หรือการทำสัญญาต้องทำที่สาขาของบริษัทเท่านั้นนะครับ ใครที่ได้รับข้อความดังกล่าวอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เขาบอกไว้นะครับ โดยที่สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0806507766 ได้นะครับ หรือจะแอด Line Official ตามนี้นะครับ @quickleasing สอบถามได้ครับ ส่วนแบนเนอร์ถัดมาของเขานะครับ ก็จะมี โฆษณาของเงินด่วนพร้อมใช้สบายใจที่ Quick Leasing นะครับ วงเงินสูงอนุมัติไวไม่ยุ่งยากนะตัวนี้นะแบนเนอร์ถัดไปจะเป็นเรื่องของช่องทางการติดต่อ 3 ช่องทางที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Facebook ก็มีนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ถัดมานะครับเป็นแบนเนอร์ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าสินเชื่อก็ดีประกันภัยก็ได้นะครับ เขาขายประกันภัยด้วยนะครับผมได้เงินสดรถก็มีขับดอกเบี้ย0%ไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ได้นะครับ แล้วก็แบนเนอร์ถัดมาเป็นแบนเนอร์ของโฆษณาสินเชื่อทะเบียนรถทุกชนิดเขาก็มีนะฮะให้บริการนะครับ แบนเนอร์ก็จะหมดแล้วมีประมาณนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูครับ แล้วสินเชื่อ หลากหลายที่ผมว่าไปมีกี่แบบนะครับของ Quick Leasing เขาโอ้โห นี่ครับตรงหน้านี้เลย มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 แบบครับ เริ่มต้นที่สินเชื่อมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์แล้วก็สินเชื่อรถยนต์เก๋งกระบะนะครับ อันที่ 3 คือสินเชื่อรถเพื่อการเกษตรนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับชาวเกษตรกรนะครับผม อันที่ 4 ครับสินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพครับ ตัวนี้ที่ผมจะมาเจาะในวันนี้นะครับ และถัดมาครับสินเชื่ออาสาสมัครสาธารณสุข หรือเรียกว่าอสมนี่เองนะครับ ถัดมาสินเชื่อผู้ใหญ่บ้านก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับสินเชื่อชาวสวนยางนะครับผม ตอนนี้ก่อนหน้าที่เราจะเจาะผลิตภัณฑ์สินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับ เราลองเลื่อนดูด้านล่างก่อนนะครับ เขาบอกภาพรวมว่าขั้นตอนขอใช้บริการง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนนะครับของ Quick Leasing เขานะครับ ตั้งแต่ยื่นเอกสารนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้วก็รับเงินครับ โอ้โห ส่วนด้านล่างของหน้าเว็บไซต์นะครับจะมีเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ อันนี้อันซ้ายมือก่อน อันนี้นะครับก็จะเป็น สินเชื่อสวนยางนะครับ โอ้โห น่าสนใจนะ ถัดไปเป็นสินเชื่อเพื่อพี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ โอ้โห artwork ก็สวยงามนะครับ ถัดไปก็จะเป็น สินเชื่อเล่มทะเบียนรถที่ Quick Leasing นะครับก็โอ้โหมีรับเสื้อสวยงามนะครับอันนี้ผ่านไปใครสนใจอยากจะเข้ามาดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็เข้ามาดูที่เว็บไซต์เขานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปก็จะเป็นพวกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็รีวิวนะครับรีวิวแล้วก็เป็นบทความต่างๆใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมก็เข้ามาดูบทความล่าสุดของเขาที่เว็บไซต์เขาได้นะครับแล้วเลื่อนลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเราแล้วก็รายละเอียดของบริษัท Quick Leasing นะครับผม เราขึ้นไปนะครับขึ้นไปดูที่ผลิตภัณฑ์สินเชื่อกันดีกว่านะครับ หลายคนนะครับถ้าใครสนใจสินเชื่อรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถเพื่อการเกษตรก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับวันนี้ Pepper จะเจาะที่สินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับตัวที่4ตัวนี้ครับผม เข้าไปเลยนะครับกดสนใจสินเชื่อปุ๊บนะถ้าเราสนใจสินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพตัวนี้นะเขาบอกว่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับรับเงินเพิ่มทันทีนะครับ วงเงินสูงสุด 5,000 บาทนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับผมว่าเป็นวงเงินฉุกเฉินได้ดีนะครับรับเงินทันทีผ่อนนาน 12 เดือนตัวนี้ก็คือสินเชื่อนาโนที่เป็นเงินก้อนนะผมว่าเป็นเงินก้อนที่ใช้หมุนเวียนสภาพคล่องนะครับผม เขาบอกว่าตัวนี้ข้อเสนอสำหรับลูกค้าเครดิตดีสามารถนำเครดิตตัวเองมาจำนำได้นะครับเพียงผ่อนค่างวดตรงเวลาไม่มียอดค้างนะครับต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ก็มายื่นขอสินเชื่อนาโนกับเขาได้นะครับสูงสุด 5,000 บาทได้เงินสดทันทีไม่ต้องรอนานหมุนเงินได้ทันใช้นะครับไม่ต้องมีหลักประกัน เช็คสิทธิ์ของลูกค้าได้ที่ Quick Leasing นะครับเขามีประมาณ 150 สาขาเลยนะครับหรือจะโทรสอบถามได้ที่ 080-650-7776 ก็ได้นะครับผมนะฮะลองมาดูข้างล่างนะครับข้างล่างเขาบอกว่าจัดสินเชื่อนาโนกับทางเขาดียังไงนะครับเขาบอกวงเงินสูง 3,000 ถึง 5,000 นะก็ไม่สูงมากนะครับแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับอนุมัติง่ายรับเงินทันทีนะครับรับเงินสดที่สาขาถัดมาเขาบอกไม่ต้องมีหลักประกันนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับเขาบอกว่าไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับคนเดียวก็กู้ได้นะครับถัดไปเขาบอกว่าผ่อนนานนะฮะสูงสุด 12 เดือนนะครับและสุดท้ายเขาบอกวงเงินกู้สูง 3,000 ถึง 5,000 นี้เองนะครับ มาดูข้างล่างนะครับคุณสมบัติของผู้กู้จะต้องเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเป็นลูกค้าเก่าของบริษัท Quick Leasing จำกัดนะครับซึ่งเราอาจจะปิดสัญญาไปแล้วก็ได้นะครับขอให้ไม่เกิน1ปีนะครับผมแล้วก็ข้อ2เขาบอกว่าเป็นลูกค้าของ Quick Leasing ปัจจุบันนะครับที่ผ่อนมาแล้วไม่น้อยกว่า6งวดนะครับและจะต้องมีประวัติการชำระตรงทุกเดือนนะครับผม แล้วเอกสารที่ใช้สำหรับจัดสินเชื่อตัวนี้ล่ะเขาบอกว่าข้อ1บัตรประชาชนนะครับข้อ2ทะเบียนบ้านนะครับแค่นี้เองครับเพียงแต่ว่าเอกสาร2ตัวนี้เขาขอเป็นตัวจริงนะครับ มาดูหมายเหตุของการอนุมัติสินเชื่อตัวนี้กันนะครับเขาบอกว่าข้อแรก การอนุมัติเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด ข้อ 2 ระยะเวลาการผ่อนชำระสินเชื่อนาโนโซนี้สูงสุด 12 เดือน และข้อ 3 ดอกเบี้ยก็เป็นไปตามประกาศของบริษัทนะครับ ส่วนข้อ 4 เขาบอกว่าบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข หรือยกเลิกสิทธิ์โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ โอเค ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรละ ส่วนมากก็จะเป็นนี่แหละครับ รายละเอียดของสินเชื่อนาโนนะครับแบบ 3,000 ถึง 5,000 บาทของ Quick Leasing เขาครับผม ยังไงก็หวังว่าสินเชื่อนาโน Quick Leasing นะครับจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับผู้ที่ต้องการหมุนเวียนสภาพคล่องนะครับผมคลิปนี้อาจจะเน้นผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลอง recheck ดูนะครับว่า 150 กว่าสาขาเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ จากช่องทางติดต่อหลากหลายที่เมื่อกี้เปเปอร์ได้กล่าวไปนะครับ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ